ขอกราบนมัสการเด้อ ขอ อนุญาตเจ้าที่เจ้าทาน วัดว่าอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ และกา โศกของน้องอินแตงที่ล่วงลับไปก็เมื่อกับ มื้อนี้เอื้อยบังอ่อนได้มาฮอดมาถึงน้องแล้ว สิมาลำอวยพรหรือว่าเอิ้นดวงวิญญาณน้องอยู่แห่งหนใด ส่งให้น้องขึ้นสู่สุคติบ่ต้องห่วง โอ้ โอ้ย สาวสวรรค์เพิ่นขึ้นฟ้า ฮอดสิบเอ็ดกันยา หูข่าวมาน้ำตา ไหล สิ้นแล้วน้อความหวัง สิ้นแล้วน้อความหวัง เหลือแต่เสียงน้องแอว อินแตงน้อง แม่นแอวลัง โอ้ยน้อน้อง แม่ละว่า โอ้ยเด้ น้องโอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ยละนา ลามาบัดนี้เด้น้อนี่น้อน้องข่อยเอ้ย พอมาถึงยามเช้า สิบเก้ากันยาได้พ้นผ่านได้พ้น ผ่าน โอ้ยเด้ น้อ มือเทศกาลมือเทศกาลข่าวหายทางไปได้ข่าวมา สาวหมอลำดอกฟ้า สาวหมอลำดอกฟ้า ผู้คนสารยังผลงานน้องแล้ว อยู่ สะพาน อยู่สะพานนอกกลางขัว ก้าวเข้ากำลัง หู เป็นย้อนยังบ่ทัน เป็นย้อน ยังว่าท่านหู เอื้อยฟังดู จนใจ สั่น โอ้ยแน่น้องไปเลยน้ำยังบ่ทันหู แฟนขาฟังดูจนใจสั่นน้องลาเอ้ย โอ้ยแน่น้องผ่านไปเพียงสองวัน จนว่ามีข่าวหาย จนว่ามีโนข่าวหาย ไปมาได้เลย สาวอีแตงแก้วบัวลา ปัญหาใดแล้วน้องจึงดับจีบน้องดับเธอน้องเอ๋ย ให้แฟนเพลงในลาวทั่วไทยมีดีกาพุน น้องทำบุญมาหลายแล้ว นางเอ้ยเจ้าอย่าห่วงอินแปงเอ้ย น้องลาเอ้ยเอ้ยบางหอนมาอ่อยพรให้เจ้า ขึ้นเฮือนฟ้าสู่สวรรค์ อย่าได้มีความเศร้า เหงาใจ เด้อน้องพี่ เด้อน้องพี่คำแพงเอ้ย โอ้ยเด้อน้องขอให้ดวงวิญญาณเจ้าสุขที่มีความสุขอยู่สันฟ้าเด้อลาอย่าห่วงเลย สาวอีแตงแก้วบัวลาย มันได้สิลืมมันได้สิลืมจากเฮานั้นตายไป ส่วนหัวใจ ก็ยิ่งขีดห่วงน้ำแต่ทางโน้น เคยไปลา น้องไปแย่น้อง เคยไปน้ำน้องไปลอง ตามถนนตามช่องที่น้องลาเอ้ย โอ้ยเด้น้องศิลปินโนภาคใจ ยังน้อง ความให้ เอ่ยมาน้ำบอกข้าวเจ้า อย่าได้ห่วงทางวงการเด้อน้องเด้อ โอ้ยเด้ น้องห่วงเงินกัน อย่าห่วงเลยเด้อน้อง เอ่ยบางอ่อนได้มาถึงแล้ว เสียงแซวแซว น้ำตาลางโอ้ยน้ำตา ไหล โอ้ย น้องให้น้องขึ้นสู่สวรรค์ มาหับแม่เด้อมาหับเอาของพานในมือนี้ โอ้ยทั้งเจ้าอย่าห่วงเลย มีหาทั้งเขาว่าในเขา ทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งอย่าง โอ้ยเด้ หนอน้องพี่เอ้ยสงสารเด้ ไงก็กินอดเจ้า แฟนเพียงกินอดเจ้าเงาให้ทรงวิญญาณ ขอให้คนทางใต้ สบายใจ อย่าได้โศกโอ้ยเด้น้องชวนมาน้องอินแตง เพื่อนำวันสังขารจากโลกนี้มีความสุขในโลกหน้าลาเฮาแล้วพ่อแม่เอ้ย การเหลือคิดถึงอินแตงลา ขอให้ติดตามผลงาน ของของน้องสร้างไว้ให้พ่อแม่ สาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้น้องมีแต่ อย่าห่วงเลย
มันบ่
น้อโลกนี
สามสิบเอ็ดอยู่ติสามสิบเอ็ด
้
ฮะ
ขึ้นสวรรค์น้อใจ ฟ้า โอ้ยเด้อลาอย่าห่วงเลย อย่าห่วงเลย เอ้ย เอ้ยเด้อน้องเอ้ย สาธุเด้อ สาธุสาธุ
ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พระพระอริยเมตไตร ขอให้ส่งดวงวิญญาณ น้องอินแตงแก้วบัวลานที่ล่วงลับไป ขอให้น้องไปพบภูมิที่ดี และก็มีความสุข ยิ่งยิ่งน้องอย่าห่วงที่อยู่เบื้องหลัง น้องมีปัญหาอย่างก็ขอให้มีตั้งแต่นี้ หรือว่าวันนี้ ขอให้น้องวิทย์ หายความทุกข์ หายความโศกตั้งแต่นี้ไป ขอให้น้องสาวขึ้นสู่สวรรค์สาธุ
ยังผู้หนึ่งเด้ เออนั่นผู้นั้นไหม หมอลำอันสมปองอะนะเพิ่นอยู่นอกอะ ยังตาสมปองเด้ สมปองอะนะบอกเพิ่นมาแน่ เพิ่นเขียนก่อนแล้วหรอบอก สมปอง แม่นแม่นรับกสิลำ เพิ่นยังเขียนอยู่บ่ ยังอีกยังอีกอันหมอลำคู่เพิ่นเด้อผู้อันชื่อสมปองนั่นแหละผู้เคยออก